ได้โปรดกรุณาตั้งแถวด้านหน้าเวที เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์
ท่านผู้แทนและผู้บริหารจากหน่วยงานทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ท่านผู้มีเกียรติ รวมถึงนักกีฬาที่เข้า
ประธานในพิธีเปิดงานในวันนี้ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ร่วมกับจังหวัดลำปาง
ประชาสัมพันธ์จังหวัด รวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ให้เป็นที่รู้จักของสาธารณ
การจังหวัดลำปางนะคะ คุณวิบูลย์ แววบัณฑิตนะคะ ในฐานะ
แข่งขันแม่เมาะฮาล์ฟมาราธอนครั้งที่ 32 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเฉลิมพระเกียรติ
และนี่คือพิธีเปิดงานแม่เมาะฮาล์ฟมาราธอน ประจำปี 2568 นะครับ ครับ
เรียกว่าสุดลูกหูลูกตาเลยนะครับ
ปล่อยตัวไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ระยะแรก